สวัสดีครับมาพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมมาจัดรถโปรโมชั่นให้กับ FC สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับใครที่ เป็นวัยรุ่นสายซิ่งนะครับที่หากระบะแต่งซิ่ง 4 ประตูผ่อนงวดไม่แพงนะครับมาดูคันนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นเจ้าเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ4 ประตู 2.5 เกียร์ธรรมดาปี 2013 นะครับผมเปิดราคาให้โคตรถูกเลยนะครับผมเพียง 239,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนงวดเพียง 4,700 บาทนะครับผม 84 งวดตลอดอายุสัญญานะครับลูกค้าไม่มีเครดิตนะครับผมย้ำว่าไม่มีเครดิตก็ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผมสำหรับเชฟโรเลตคันนี้นะครับผม มาดูกันเลยนะครับสำหรับ ตัวรถตัวนี้จะเป็นตัวรถออกสีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลนะครับฝากระโปรงคาร์บอน นี่เป็นคาร์บอนนะครับไฟหน้าก็จะเป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวในตัว ป้ายทะเบียนนะครับผมขอไข่ งองู5224อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็ก TE 37นะครับขอบ18ยางปี 2019 เลยนะครับตัวนี้นะครับใส่แม็กจะทรงให้แล้วเรียบร้อยตัวนี้คือแต่งให้แล้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับก็ หูกระจกนะครับสีเข้าตัวรถ มีไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับแล้วก็โลโก้โคโลราโดนะครับอยู่ที่แผงประตูฝั่งขวามือนะครับ มาเลยนะครับมาดูในส่วนของด้านท้ายสำหรับฝาท้าย ไฟท้ายก็จะเป็น3ชิ้นแยก ลักษณะนี้เลยนะครับผมโลโก้ 2.5 ดูแลแม็กดีเซลเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับด้านท้าย ในส่วนของด้านท้ายเรามี เหล็กค้ำ เป็นตัว V นะครับใส่ให้แล้ว ลักษณะนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในกันต่อเลยนะครับผมว่าในราคาค่างวดเพียง 4,700 บาทนะครับได้อะไรมาบ้าง สำหรับภายในนะครับก็จะคุมโทนสี เทานะครับผมคุมโทนเทานะครับกระจกระบบไฟฟ้าสำหรับกุญแจคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับเป็นพวงมาลัยนาดี้3ก้านแบบแต่งซิ่งนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่เพียง 140,000 กิโลเท่านั้นเองมาดูในส่วนของเครื่องเล่นนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องเล่นเดิมๆเลยนะครับผมก็สามารถรับรอง CDFM AM ARC USB ได้นะครับแล้วก็ ปรับแอร์ตัวนี้ยังเป็นปรับแบบปรับมือนะครับผมปรับแบบ manual ธรรมดา แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นเกียร์5 speed อยู่นะครับเป็นหัวเกียร์ซิ่งไทเทแต่ว่า ถ้าขับไม่ถนัดอยากได้หัวเกียร์เดิมนะครับ บอกเราได้นะครับ เราใส่ให้แล้วก็ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ ก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำนะครับ2ช่อง ไฟเพดานนะครับ ไฟเพดาน ที่กันแดดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ สำหรับเบาะนะครับ ผมเบาะคู่หน้าและก็ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สีเทานะครับผม เป็นเบาะมาจากโรงงานเลยนะครับ ลักษณะนี้เลยมาดูด้านหลังด้วยนะครับนะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเหมือนที่ว่าไปนะครับ ภายในนี่คือกว้างมากนะครับผมแอร์เย็นเพียงเพราะนั่งสะดวกสบายนะครับกับกระบะ4ประตูเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อครับในส่วนของเครื่องนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะครับ4สูบ16 วาล์ว มีระบบเบรก ABS นะครับ ห้องเครื่องนี้ให้ดูเลยนะครับ เท่าที่เปลี่ยนมานี่ ก็อินเตอร์เทอร์โบนะครับแต่ถือว่ายังใช้งานได้ปกตินะครับกับค่างวดเพียง 4,700 บาทเฉลี่ยต่อวันวันละ100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะครับก็สำหรับวัยรุ่นนะครับท่านใดที่สนใจกระบะ 4 ประตูผ่อนงวดไม่ถึง 5,000 บาทนะครับแนะนำคันนี้เหมือนที่บอกไปนะครับผ่อนเพียง 4,700 บาท 84 งวดตลอดอายุสัญญานะครับผมไม่มีเครดิตก็ออกรถ0บาท ย้ำเลยนะครับว่าออกรถ0บาทจัดส่งให้ทั่วไทยทำสัญญาให้ทั่วไทยนะครับผมก็ใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0812386699 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ